สวัสดีค่ะพี่ปูนะคะ จากร้านโรงเกลืออุทุมพรนะคะ วันนี้พี่ปูจะมาแนะนำนะคะ สินค้าชื่อว่า เสื้อลูกไม้นะคะ รหัส 60 SL นะคะ วันนี้นะคะสวยๆเลยจ้านะคะ แบบสดๆเลยนะคะ แบบสดๆเลยแล้วสีสวยมากทุกคนค่ะโกดังโรงเกลืออุทุมพรนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ มีเจ้าของคือพี่ปูนี่เองนะคะแต่แน่นๆแล้วพี่ปูก็มา รีวิวสินค้าให้ดูแล้วพี่ปุ๊กก็นำเข้านะคะนำเข้าเองจากต่างประเทศน้องๆขาดูสิคะผ้าสวยไม่มีฝุ่นเลย สะอาดมากๆเลยค่ะพี่ปุ๊กขอเชิญชวนนะคะใครที่อยากขายอยากรวยนะคะ มาเลยนะคะ อยากรวยเป็นล้านนะคะ อยากขับเบนซ์อยากขับ BM หรือว่าอยากมีบ้านหลังละ100 ล้าน หรืออยากมีพันล้านนะคะ มาหาพี่ปูได้เลย รับรองนะคะ รวย